ครับผมก็จะพามาย้อนรอยนะครับมาการล่องเรือในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 บนแม่น้ำแซนแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีที่ไหนนะครับที่เปิดกีฬาโอลิมปิกเกมที่ใช้นะครับแม่น้ำเปิดในการแข่งขันนะครับ ก็มีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่เดียวครับวันนี้จะพาไปล่องเรือชมสถานที่แห่งนี้ครับ
ย้อนมาดูเส้นทางของแม่น้ำแซนที่ใช้ในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของโอลิมปิกเกมที่ไม่มีชาติไหนเจ้าภาพที่จัดการแข่งขันพิธีเปิดในแม่น้ำซึ่งมีที่นี่ที่เดียวของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้ก็ย้อนรอยมาชมประวัติศาสตร์ของแม่น้ำแซนที่ผ่านเส้นทางสำคัญไม่ว่าจะเป็นจัตุรัสคองคอร์ดหอไอเฟลรวมทั้งตึกสถาปัตยกรรมสวยงามของฝรั่งเศสอีกด้วย ก่อนที่พิธีปิดการแข่งขันจะย้ายไปที่สเตเดียมสตาดเดอฟรองซ์ซึ่งเป็นสนามกีฬาแห่งชาติของฝรั่งเศสในกรุงปารีสซึ่งจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ก่อนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจะส่งต่อให้กับลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพในปี 2028 รับหน้าเสือจัดโอลิมปิกเกมระหว่างวันที่ 14 ถึง 30 กรกฎาคม ปี 2028 สมยศ เด่งยวน สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ไม่ทราบว่า